สัญญากับตัวเอง <laughs> สัญญาบอกว่าผ้าถุงมาก็จะไหลนะคะเพราะพรุ่งนี้คุณสุจะออกแต่เช้า ออกแต่เช้ากลับค่ำเนาะ คงไม่ได้ไหลนะคะ พอดีผ้าถุงมาตอนบ่ายสองบ่ายสามเนาะบ่ายสาม ก็ ขายไปเยอะแล้วล่ะ <laughs> ก็เหลือสีละผืนบ้างสองผืนบ้างบางผืนก็มีสามบางผืนก็มีสี่แต่บางผืนหมดไปแล้วนะคะ โอเคเพราะว่าก็มีคนมาซื้อที่บ้านเรียบร้อยนะคะ <laughs> ซื้อที่บ้านสั่งตัดสั่งอัดเรียบร้อย ก็ คนกสินเขาก็รอผ้าถุงเนาะโอเค นี่จะไปหาหมอแล้ว <laughs> วันนี้เลยป่วยเลย <laughs> ป่วยรอหมอตาบวมหมดเลยค่ะ บวมหมดตัว ชาไปหมดเลยชามือชาขาชาหมดเลยโอเค อันนี้ก็มา สุดใส่ชุดให้หุ่นเรียบร้อยแล้วรอพรุ่งนี้เลยสีชมพูวันอังคารอยากอะไรเลยขี้เกียจใส่บ่อยนะคะก็ใส่เสื้อต่อดอกของคุณสุแขนกุ้งกิ้งนะคะแล้วก็ใส่ผ้าถุงสีชมพู ออกกะปิกะปินะคะนะแพรวา ฝ้ายแกมไหมไหมแกมฝ้ายนะคะ200 บาทค่ะ คุณสุแนะนำให้อัดกาวนะคะอัดกาวเหมือนไหมเดี้ยเลยนะคะแล้วก็จะไม่ระคายผิวเราเพราะว่ามันเป็น ไหมเทียมสังเคราะห์นะคะก็จะมี ระคายผิวนิดหน่อยนะคะแต่ถ้าไม่อัดนะแต่ถ้าอัดก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นผ้ากาวโดนผิวเรา ก็นิ่มๆแล้วนะคะ โอเค ส่วนตัวพี่นะคะ ตัวพี่นี่คุณสุ ใส่ตัวสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ หรือเหลืองไผ่นะคะแพรวาเหลืองไผ่นะคะ ตัวนี้นะคะ ลายสามเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ลายนะ ลายบั้งไฟพญานาคนะคะ เหมือนเจดีย์เหมือนอะไรหยดลงมาจากฟ้า <laughs> สวยดีนะสีสวยดีนะคะ อันนี้ก็สีสวยดีเพิ่งมานะคะเพิ่งแกะนะคะมาทั้งหมด89 ผืนนะคะ <laughs> เอ๊หายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ ตัวนี้เป็นสี แดงทองนะคะ สีแดงนะคะแดงทองนะคะ ได้อยู่ค่ะ200 บาทนะคะสุขอแนะนำให้อัดผ้าเก่า100 บาทนะคะนะคุณสุจะมีสีละผืน2ผืนก็โอนตังมาแล้วก็จองชื่อไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันหมดก่อนเนาะ เอลูก ตัวนี้มาใหม่นะคะเป็นสีชมพูอมม่วงม่วงนะคะ แล้วก็สีทองสวยมากนะคะสีนี้สวยมาก ฝ้ายก็จะปักนูนขึ้นมานะคะถ้าโดยใกล้ก็จะสวยนะคะ ดูชัดๆนะคะ โอเค เป็นชมพูเหมือน อมม่วงอมกะปินะคะ แต่ดอกเขาออกสีทองทองนะคะ โอเคเพื่อ อนุญาตนั่ง ชมพูบานเย็นนะคะยกดอกสีทองนะคะ200 บาทนะคะอัดกาวอีก100นะคะโอเค สีนี้เป็นสีแดงสดนะคะ สีแดงสดนะคะ สีแดงสดยกดอกทองเหลืองทองนะคะโอเค ลายเดียวกันค่ะที่คุณสุดใส่นะคะสีชมพูนะคะเป็นลายเดียวกันเนาะ ลายสามเหลี่ยมเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ชมพูอมม่วงนะคะ อมมะเหมือเป็นสีมะเหมี่ยวนะคะแต่ยกดอกสีชมพูนะคะ ฝ้ายเส้นเล็กเขาจะนูนขึ้นมานะคะเป็นบ้องไฟพญานาคนะคะ สวยมากค่ะนะคะ ถ้าใครจะรับก็โอนตังแล้วก็บอกชื่อนะคะคุณสุจะเก็บไว้ให้เลยนะคะจะบล็อกไว้ให้เลยนะคะ ตัวนี้สีมาใหม่นะคะ เป็นสีเม็ดมะขาม นะคะเหมือนจะเป็นสีมังคุดแต่มันเข้มกว่ามังคุดน่ะ น่าเป็นสีมังคุดนะคะเม็ดมะขามน่าจะเป็นอีกผืนหนึ่งนะคะสวยมากค่ะเป็นลายใหม่ด้วยนะคะนะเห็นชัดนะคะสวยมากค่ะนะคะ โอเค แล้วก็สีไผ่สีเดียวกันที่อยู่ในหุ่นพี่นะคะ เป็นสีเหลืองมัสตาร์ดเป็นหัวนะคะ แล้วก็พื้นเป็นไผ่เป็นขี้ม้าผสมนะคะ ผืนนี้ก็สวยค่ะนะคะเป็นฝ้ายเยอะกว่านะคะเพราะว่า เขาต้องคิดได้เยอะมันเลยเป็นฝ้ายเยอะกว่า ไหมเทียมนะคะ อันไหนที่เงาๆก็จะไหมเทียมเยอะกว่าฝ้ายนะคะอันไหนที่ ดูเหมือนฝ้ายเยอะเขาก็จะออกประมาณนี้นะคะ ก็จะนิ่มฝ่าหน่อยนะคะ ฟ้าตัวนี้มีผืนเดียวนะคะ ฟ้านมนะคะ ฟ้าผืนนี้มีผืนเดียวนะคะสวยมากผืนเดียวนะคะ นี่นางเดียวมาเลยค่ะนะคะ สวยมากค่ะนะคะ โอนตังมาแล้วก็ล็อกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหมด <laughs> เดี๋ยวหมดนะคะเพราะพรุ่งนี้คุณสุจะไปแต่เช้าส่งมาค่ำคุณสุจะไม่ได้ไหลนะคะอันนี้สีแดงนะคะเหมือนแพรวานเดี้ยเลยค่ะหัวแดงตีนแดงนะคะ กลางนี่เป็นแดงช้ำแล้วก็ยกด้วยครีมนะคะ ดอกเด่นมากเลยค่ะตัวนี้นะคะสีแดงนี่ก็คือ มันมีมูลค่านะคะเวลาใส่นะคะ สีแดงน่าจะมี 3-4 ผืนนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ ชมพูอมม่วง อีกลายหนึ่งนะคะเป็นอีกลายนะคะชมพูอมม่วงม่วงเข้มนะคะ อีกลายนะคะ นี่ไงละมุนสีแดงอีกผืนน้องเอพาดอยู่เนี่ย ลายนี้เป็นลายใหม่นะคะเป็นลายเพิ่งคุณสุเพิ่งเอามาขาย ตัวนี้นะคะ ชมพูหวานๆนะคะ ชมพูหวานๆเนาะเป็นลายใหม่นะคะดูสร้อยเขาสวยนะคะ สร้อย นะคะเป็นลายใหม่นะคะ200 บาทค่ะค่าอัดกาวเพิ่ม100 บาทนะคะ ถ้าเอาไปเก็บไว้ก็ อัดกาวไว้ก็ได้แต่ถ้าไม่อัดก็ไปเก็บเฉยๆได้นะคะเป็นของกำนันเป็นของอะไรได้นะคะ เขาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็ถอนแน่นนะคะ ตัวนี้เป็น กะปินะคะตรงนี้เป็นเทานะคะเทาอมกะปินะคะตัวนี้สวยมากนะคะเห็นไหมคะเข้ากล้องเลยค่ะสวยมากเลย
ได้แล้วค่ะ สีชมพูสีแดง
ผืนหนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นสี
อันนี้สีฟ้าฟ้าราชินีนะคะตัวนี้ไปงานราชการได้เนาะ อันนี้สวยมากค่ะเป็นลายใหม่นะคุณสุเพิ่งเอามาขายค่ะตัวนี้ นะคะ เวลาเข้ากล้องเข้าแสงเข้าอะไรเขาก็จะสวยนะคะ ตัวนี้เป็นเทาเงินนะคะ เป็นเทาเงินเทาเงินจะอมม่วงนิดๆนะคะ อมม่วงนิดๆเนาะ อันนี้น่าจะมีผืนเดียวนะคะผืนเดียว <laughs> สวยมากค่ะลายใหม่นะคะอันนี้เป็นลายใหม่นะคะ เหลืองทองนะคะคุณสุดติดลูกค้าอยู่ เหลืองไอ ชานมนะคะ เดี๋ยวคุณสุอัดให้นะคะเดี๋ยวคุณสุติดคุณสุทินหรือไงเนี่ยค่ะนะคะ ชานมค่ะ นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้สีเทานะคะเทาลายใหม่นะคะ ข้างในกลางนี้เป็นเทาเข้มอันนี้เป็นเทา เป็นสีเทาเงินนะคะหัวเทาเงินตีนเทาเงินนะคะกลางเป็นเทาเข้มนะคะ ยกดอกมีแดงมีม่วงมีฟ้านะคะยกดอกนะคะดอกเขาสวยมากนะคะ ดอกมีดอกเล็กๆเห็นไหมคะเป็นดอกเล็กๆนะคะ สวยสวยสวยนะคะใครชอบดอกไม้เล็กๆก็เก๋ดีนะคะสีดำเหลือผืนเดียวนะคะแต่สุจะสั่งมาใหม่นะคะพอดีขายไปแล้วนะคะ สีดำแพรวานะคะ ลายเด่นชัดนะคะสวยมากนิ่มๆนะคะ เพราะว่าฝ้ายเยอะนะคะตัวนี้ฝ้ายเยอะนะคะนิ่มๆมีน้ำหนักนะคะ ทิ้งตัวเดิน เคียงคู่ผืนละหมื่นสองหมื่นได้สบายเลยนะคะ ชมพูอมม่วงนะคะแต่ชมพูก็ไม่เข้มมากอมม่วงนะคะ ปูอมม่วงนะคะ เจอแสงก็สะท้อนสวยนะคะ มันเป็นช่วงดวงอาทิตย์จะตกดินนะคะ6:15นะคะแสงอาจจะ เพียงนิดหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ได้มากนะคะกับกล้องนะคะ ตัวนี้สวยมากเลยค่ะนะคะ ชมพูกะปิค่ะนะคะ ชมพูกะปินะคะชมพูโน้ตชมพูแต่เหมือนจีบบัวก็ไม่เชิงเพราะมันเข้มฝานะคะ สวยมากค่ะ200 บาทค่ะอัดกาวอีก100นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำเงินค่ะน้ำเงินนะคะ เป็นน้ำเงินเนาะ เป็นน้ำเงินนะคะ มากนะคะ ขึ้นกล้องขึ้นแสงนะคะถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอนนะคะใส่แล้วถ่ายรูปออกมาไปงานไหนผ่านแน่นอนนะคะ ผ่านกล้อง <laughs> ผ่านตาคนสะดุดชึกเลยนะอุ้ยผ้าถุงเขาสวยจังอะไรเงี้ย แต่ถ้าบอก200ก็ไม่เชื่อเนาะ อันนี้เหมือนผ้าถุงแพรวาเลยนะคะสีเม็ดข้างในนี้เป็นสีเม็ดมะขามนะคะหัวแดงตีนแดงนะคะ ข้างในเป็นสีเม็ดมะขามนะคะใครชอบโทนแบบนี้ก็น่าจะต้องนางไว้นะคะมีฝ้ายเยอะนะคะมีฝ้ายเยอะเขาจะนิ่มนะคะ ลายแบบนี้จะฝ้ายเยอะเพราะเขายกดอกเยอะนะคะ โอเค และสีแดงเลือดนกนะคะแดงสดสดเลยนะคะ นี่แดงสดเลยค่ะแดงสดเลยนะคะ ลายขีดสมัยโบราณลายแพรวาสมัยโบราณเขาก็เอามา ดีไซน์ออกมาขึ้นมาแล้วก็สวยนะคะ 200 บาทค่ะอัดกาว101นะคะช้าก็อดเนาะ <laughs> ช้าอดเลยค่ะช้าอดเลยนะคะ คนละลาย สีเดียวกันกับในหุ่นนะคะสีเดียวกันในหุ่นแล้วก็ลายเดียวกันนะคะ ชมพูกะปินะคะ สีชมพูกะปิหวานๆนะคะ ชมพูกะปิลายเดียวกันกับหุ่นตัวน้องนะคะ ใส่กับเสื้อสีครีมก็ได้นะคะใส่เสื้อสีชมพูก็ได้ใส่เสื้อสีชมพูอมม่วงก็ได้นะคะ เสื้อถักนะคะ ดูวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยนะคะ สีแดงนะคะแดงช้ำตอนนี้แดงช้ำนะคะแดงเลือดหมูนะคะนะ ข้างในเขาจะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ แล้วก็สีครีมเนาะ ค่ะเป็นแดงช้ำๆนะคะ สีคนแก่เรานี่แหละค่ะ นะคะ ตัวนี้เป็นสีเม็ดมะขามเลยนะคะ สีเม็ดมะขามเลยออกน้ำตาลไม่ไหม้นะคะ ออกน้ำตาลไม่ไหม้ ผ้ากาวนี่เหมือนไหมเลยค่ะเหมือนไหมเดี้ยเลยนะคะเจอผ่านความร้อนเหมือนไหมเดี้ยเลยนะคะ เอาลมเงียบเลยอ่ะลูก อันนี้ตัวนี้เป็นเทาเงินนะคะเป็นสีเทาค่ะนะคะเทายกดอกทองนะคะเหลืองทองนะคะตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ คุณสุมีสีละผืนสองผืนสามผืนแค่นั้นเองนะคะคนไหนได้คนไหนไม่ได้ก็ต้องขอโทษนะคนไหนได้ก็ดีใจด้วยนะคะ <laughs> คนไหนไม่ได้คุณสุก็ขอโทษล่วงหน้านะคะ โอเค คุณสุขออนุญาตขายให้คนโอนก่อนนะคะ สีนี้สวยมากเลยค่ะนะคะ ตีนเป็นชมพูอ่อนนะคะกลางเป็นชมพูอมม่วง อมม่วงอมมังคุดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยกดอกครีมแดงชมพูอะไรอย่างนี้นะคะมีฝานแซมนิดๆก็สวยค่ะ แดงคนละลายแล้ว ตัวนี้สีแดงนะคะหัวแดงตีนแดงกลางนี่เป็นแดงช้ำหรือว่า แดงอมม่วงนะคะแดงแบบมังคุด เป็นลายเดียวกันที่กับอยู่ในหุ่นนะคะลายเดียวกันแต่คนละสีนะคะก็จะเด่นคนละอย่างสวยคนละอย่างเนาะ ใส่กับเสื้อสีขาวสีครีมนะคะ เสื้อสีแดงอ่อนๆนะคะ แดงอ่อนเป็นไงเนาะของคุณสุว่า อันนี้แดงแดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เม็ดมะขาม นะคะ โอเค สวยนะคะ เด่นดีนี่สีฟ้าแซม โอเคค่ะ200 บาทนะคะอัดกาว100นะคะอัดกาวคุณสุจะเปิดเครื่องก็วันที่19นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้คนอัดไม่อยู่เป็นพลขับให้ อันนี้เฟิร์มดำนะคะ เฟิร์มดำใช่ไหมลูก อันนี้สีดำนะคะ ดอกแดง เฟิร์มดำนะคะตัวนี้แปลกดี <laughs> อันนี้มาใหม่นะคะ สวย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  ไหมดำฝ้ายมีหลายสี มีแดง มีครีม มีทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แพรวางวดนี้สวยนะคะ อันนี้ผืนที่คุณสุดตัดนะคะ ใครอยากได้ก็ชมพูหวานๆนะคะ กลางจะเข้มฝ่าหัวจะสีอ่อนนะคะ หัวจะสีชมพูอ่อนกลางก็จะเข้มนะคะ200 บาทค่ะ อัดกาวอีก100นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลูกจะใส่ number แล้วก็แพรวาลาย สีสุดท้ายสวยมากเลยนะคะ ไม่มีที่ตินะคะ ตรงนี้ก็มีลายนะคะ เดี๋ยวดูใกล้สิลูก ตรงนี้ก็มีลายเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นลายไทยนะคะ สวยมากเลยค่ะนะคะ ชมพูกะปิ นะคะ กลางนี้เป็น ม่วง ม่วงอมเทานะคะ ม่วงอมเทาเนาะ สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้ อลังการอลังการงานสร้าง <laughs> สวยมากๆเลยนะคะ หัวยังมีลายอีกนะคะ ตีนก็มีลาย หัวก็มีลาย ลายปะลายทออยู่ข้างในนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผืนสุดท้ายนะคะ อันนี้แปลกดีให้วัยรุ่นนะคะ ให้สาวๆนะคะ ชมพูหวานๆนะคะ ลายเขาจะอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวดูลายเขานะคะ ลายเขาอยู่ในนี้ค่ะนะคะ เป็นลายนะคะ หวานๆนะคะ มีลายไทยอยู่ข้างในเนี่ยเป็นตาตานะคะ ทอเป็นตาตาเป็นฝ้ายเส้นเล็กๆนะคะ โอเคจบนะคะ ใครอยากได้ผืนไหนก็ออเดอร์มา แล้วก็โอนตังมา แล้วก็จองได้เรียบร้อยนะคะ สุก็จะขอจบแค่นี้เพราะว่าจะไปสระผม แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นะคะก็จบเรียบร้อยนะคะ จ้าแม่ ส้มดอกคูณดอกไม้ว่าไปนะคะงั้นก็ สุก็ จะไปสระผมร้อน หมักผมไว้จะไปสระผมนะคะ พอพรุ่งนี้คงไม่เจอกันก็ ต้องอะไรคะ ธรรมรักษาแล้วก็ราตรีสวัสดิ์เลยเพราะว่าจะทุ่มแล้ว นะคะโอเคค่ะธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ